สองวันต่อมาที่ราบเบลเลย หลังจากผ่านไปสองวันสองคืนในที่สุดฉันก็หนีออกมาจากเมืองหลวงได้ แสงแดดยามเช้า สายลมพัดเอื่อยๆพร้อมกลิ่นหญ้าช่วยให้จิตใจที่ตึงเครียดผ่อนคลายลงได้ได้บ้างแล้วนะ รู้สึกร่างกายเมื่อยล้าไปหมด ฉันขอนอนพักสักหน่อยดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลาที่จะมานอนพักที่นี่ ห่างออกไปแค่เมืองเดียว ด้วยความสามารถของแอนเธอจะต้องตามหาฉันเจออย่างแน่นอน มีเพียงสองวิธีเท่านั้นที่จะพอเป็นไปได้ หนึ่งไปที่ตระกูลแคมเบล หรือกลับไปที่สถาบันเซนต์แมรี่ เมื่อมองจากระยะทางการกลับไปที่สถาบัน ก็ถือว่าใกล้กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เออ ตอนนี้จิตใจฉันแจ่มใสขึ้นมานิดหน่อยแล้ว ตอนนี้ฉันต้องรีบไปที่สถาบันเซนต์แมรี่ทันที
หยุดนะสาวน้อย เธอไม่เห็นหัวพวกเราสามพี่น้องเลยงั้นหรือ
หืม หากเธอยังสติดีอยู่ก็จงมอบของมีค่าของเธอมาซะ ถ้าเธอทำตัวดีๆ พวกเราจะไม่ทำอะไรเธอหรอก แต่ถ้าเธอไม่ทำตัวดีๆ <laughs> อย่ามาโทษพวกเราที่หยาบคายกันแล้วกันนะจ๊ะ ฉันเป็นนักผจญภัย อยากจะขโมยของฉัน คุณเคยคิดถึงผลที่จะตามมาบ้างหรือเปล่า <laughs> ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นนักผจญภัย แต่เจ้าก็เป็นจอมเวทไม่ใช่เหรอ ข้าไม่รู้สึกถึงจิตต่อสู้จากเจ้าเลย ถ้าเจ้ามีเพื่อนร่วมทีมมันก็คงรั้งพวกข้าตัวเวลาให้เจ้าหนีไปไกลแล้ว แต่เจ้ากลับอยู่ที่นี่คนเดียว คุณมาปล้นตอนกลางวันแสกๆ ไม่กลัวหรือว่าจะมีคนผ่านไปผ่านมาที่พร้อมจะมาช่วยเพื่อความยุติธรรมนะ คนนี้งั้นเหรอ <laughs> อยากจะขำให้ฟันร่วง <laughs> นี่สาวน้อยยังคิดไม่ออกอีกเหรอ พวกข้าเป็นโจรมืออาชีพนะรู้ไหมคำว่ามืออาชีพหมายถึงอะไร
วางแผนล่วงหน้า
เครือเส้นทองก่อนลงมือ
กำหนดเป้าหมายอย่างแม่นยำ มั่นใจได้ว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด
เฮ้อนี่แหละเขาเรียกว่ามืออาชีพไงเจ้าหนูน้อย เอาละกูโม้มาเยอะแล้ว อย่าขยับเชียวนะ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะทำอะไร เจ้าอยากจะรักษาระยะห่างแล้วใช้เวทมนต์โจมตีพวกข้าใช่ไหมล่ะ <laughs> กูดูออกนะ หากเจ้ายังกล้าที่จะขยับอีกเพียงก้าวเดียว อย่าโทษที่ข้าตัดมือเจ้าทิ้งนะจ๊ะ ชิ ส่วนคนดีที่เจ้าพูดถึงนะ <laughs> พวกข้าได้เช็คพื้นที่ล่วงหน้าไปแล้ว วันธรรมดาคงไม่มีใครผ่านไปผ่านมา คนดีที่เจ้าพูดถึงนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย หยุดนะไฟ
ตัวไรตัวไรตัวไรเยอะ
น่ะนี่มันนางเงือกสีบอลงั้นเหรอ เห็นผมมาจากน้ำ นางเลือกบังพ่องสิดูดีๆนั่นเป็นผู้ชายไฟ นี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกัน ผู้ชายสามคนมารังแกผู้หญิงเนี่ยนะ มีปัญหาอะไรก็มาหาฉันสิไฟ ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ เออเออดิพวกพวกพวกแกจะไม่ตอบตกลงง่ายเกินไปหน่อยเหรอ มันมันมันผิดเนื้อเรื่องนะแบบเนี้ย นี่สาวน้อยจะไปได้แล้ว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ชายทั้งสามดูสิทั้งเนื้อทั้งตัวข้าน่ะมีแค่ผ้ากีที่ขาดแค่ผืนเดียวเองนะแถมยังไม่มีเงินอีกตั้งหากเอาแบบนี้ดีไหมนายให้ข้อมูลติดต่อของพวกนายมา แล้วพอฉันกลับบ้านจะจะส่งเงินให้พวกนายคนละหนึ่งถึงสองพันเอบิลเลยเป็นไง ใครบอกว่าข้าอยากจะปล้นของมีค่ากัน ที่นี่มีแต่คนโง่ๆเดินผ่านไปผ่านมาอยู่เสมอ แต่การได้เห็นชายผมบลอนด์ตาสีฟ้านั่นหายาก ถ้าเจ้าเป็นผู้หญิงข้าคงไม่สนใจเท่าไหร่แต่บังเอิญว่าเจ้าเป็นผู้ชาย พี่น้องทั้งหลายเปลี่ยนแผน วันนี้เราจะปล้นสวาทกันเฮ้ยเยอะไรเกอ รับทราบ
รับทราบ
<laughs> มึงตูดบานนั่นแหละแบบนี้ นี่มันอะไรกันฟะเนี่ยแม้แต่โลกนี้ก็ยังมีพวกขุดทองด้วยเหรอ ไม่นะตูดกรูต้องหนีแล้วเมื่อตูดกูบานแน่ ไอ้พวกเหลืองมึงอย่ามึงอย่าเข้ามานะไฟ ฟังข้าอย่าหนีเลยอยู่นิ่งๆแล้วหันตูดมาซะดีๆ <laughs> เฮ้อ วิญญาณภูตไฟที่ล่องลอยอยู่ในอากาศข้าขอสั่งพวกเจ้าในนามของเจ้านาย เพลงระเบิด
ร้อนไม่กูยังไม่ได้อึบตูดเลยนิดเดียวเอง
นนี่มัน จัดการพวกโง่ทั้งสามคนเรียบร้อยแล้ว รีบขึ้นมาสิ คุณนางเงือก ขอขอบคุณสำหรับการดึงความสนใจทำให้ฉันมีโอกาสในการลงมือจัดการได้ ไม่หรอกไม่หรอกเวทมนต์ของเธอทรงพลังมากเลยตั้งหาก ที่นี่คือดินแดนของที่ราบเบลดา คุณมาอาบแดดกลางแจ้งงั้นเหรอ พวกคุณชาวเมืองชอบทำอะไรแปลกๆนะคะเนี่ยไม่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  มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะฉันมีเหตุผลของฉันเชื่อฉันสิ อืม ฉันลืมแนะนำตัวไป ฉันชื่อมูน ตอนนี้ว่างงานดีๆที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อเอดูกาอดีตนักผจญภัย และตอนนี้ในฐานะคู่แต่งงานใหม่ ฉันกำลังฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นภรรยาและแม่ที่ดีอยู่นะคะ เธอแต่งงานแล้วเหรอ ใช่แล้วค่ะ ฉันเพิ่งแต่งงานเมื่อคืนนี้นี่เอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เอริกาขอให้เธอและสามีมีความสุขในชีวิตคู่ มีชีวิตคู่ที่ยืนยาว และขอให้ได้ลูกชายเร็วๆนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ คุณหิวอยู่งั้นเหรอคะเนี่ยคครับขอโทษที พอดีผมไม่ได้ทานอะไรมาสองวันแล้วนะนะ ถ้าคุณไม่รังเกียจมาด้วยกันกับฉันสิคะ คุณเอดูเกอร์ เพื่อเป็นรางวัลที่จัดการพวกโจรเมื่อกี้ได้ ฉันซื้อผักมาและกำลังจะกลับไปทำอาหาร และอีกอย่างถ้าคุณมูนยังใส่ผ้าขาดๆอยู่แบบนี้ อาจจะป่วยได้ง่ายนะคะ สามีของฉันสูงประมาณคุณดังนั้นเสื้อผ้าของเขาคุณน่าจะใส่ได้พอดี จริงเหรอเป็นไปได้ด้วยเหรอคุณเอดูก้า ไม่ใช่แค่จะทำอาหารให้ทานเท่านั้น คุณยังให้เสื้อผ้าผมอีกด้วยเหรอ มันเป็นเพียงเสื้อผ้าเก่าๆที่ถูกซักจนบางตอนนั้นอย่าคาดหวังมากเกินไปนะคะ คุณเอดูก้าคุณเป็นคนใจดีมากเลยจริงๆ คุณเอดูก้าเป็นเหมือนเทพธิดาแห่งความจริง ความเมตตาและความงามที่เดินเหยียบย่างบนโลกมนุษย์เลย นั่นมันก็เกินไปนะคะเทพธิดาอะไรกัน ฉันก็แค่ภรรยาธรรมดาคนหนึ่งก็เท่านั้นเองละค่ะ สามีของคุณนี่โชคดีโชคดีที่ได้แต่งงานกับภรรยาที่ใจดีและสวยงามอย่างคุณ อืมอืมในฐานะภรรยาคุณมูนสามารถชมฉันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ฉันชอบฟังคำชมแบบนี้
We were in love, couldn't stop us, like a good drug. Never
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่เป็นตัวร้ายทั้งทีก็อยากมีฮาเร็มสาวๆเหมือนกันนะ อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่เป็นประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you.
I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you.